สวัสดีค่ะ เจอกับครูอริสา ในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรมระดับชั้นป.3 กันค่ะ ในเรื่องปัจจัย 4 จำเป็นต่อชีวิต ความหมายปัจจัย 4 เป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ มนุษย์ไม่สามารถขาดได้ เพราะเมื่อขาดแล้วอาจส่งผลต่อการดำเนินชีวิต 1. อาหาร ร่างกายของมนุษย์ต้องการอาหารที่มีประโยชน์และเพียงพอต่อความต้องการ เพื่อให้ร่างกายเจริญเติบโต ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ช่วยให้พลังงาน ความอบอุ่น ช่วยให้อวัยวะต่างๆทำงานได้อย่างปกติ และสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายไม่ให้เจ็บป่วย เพื่อให้มนุษย์ดำรงชีวิตอยู่ได้ค่ะ 2. เครื่องนุ่งห่ม เป็นสิ่งปกปิดร่างกายของมนุษย์ไม่ให้ได้รับผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม เช่น สภาพอากาศที่หนาวเย็น ช่วยให้ร่างกายเราอบอุ่น หรือในสภาพอากาศที่ร้อนจัดก็ช่วยปกปิดร่างกายไม่ให้ผิวหนังได้รับอันตรายจากแสงอาทิตย์โดยตรง และช่วยป้องกันอันตรายจากสัตว์ หรือสิ่งของต่างๆที่มาโดนตัวเราค่ะ ที่อยู่อาศัย เป็นที่อาศัยที่ให้เราทำกิจกรรมต่างๆส่วนตัว ที่อยู่อาศัยของมนุษย์จึงควรมีความเหมาะสม อยู่แล้วมีความปลอดภัย ป้องกันภัยจากสิ่งต่างๆ เช่น ลม ฝน แสงแดด พายุ สัตว์ร้าย หรือคนร้ายได้ค่ะ 4. ยารักษาโรคช่วยควบคุม บรรเทา และรักษาอาการเจ็บป่วยที่เกิดขึ้น เพื่อให้มนุษย์สามารถมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ค่ะ